สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ นักร้องหนุ่มชัย Alzheimer เจอคนทักหน้าคล้าย อีจองแจ พระเอกซีรีส์ดัง Squid Game ขยี้ตารัวนักร้องหนุ่มชัย Alzheimer cover เป็นอีจองแจ พระเอกซีรีส์ดัง Squid Game เจอคนทักหน้าคล้ายมาก เจ้าตัวเองยังตกใจ เอาซะเหมือนจนเพื่อนๆต่างพากันว้าวสำหรับชัยเศรษฐา หรือที่รู้จักกันในนามชัย Alzheimer นักร้องนำวงร็อกสุดเก๋าที่หยิบชุดของพระเอกเกาหลีคนดัง อีจองแจ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข สี่ห้าหก จากซีรีส์ที่เป็นกระแสไปทั่วโลกอย่าง Squid Game มาแต่งตัว cover ตามจนแยกไม่ออกเลยว่าคนไหนตัวจริงตัวไหนคนปลอมกันแน่ เรียกว่าพอมาเทียบรูปกันแล้ว หน้าตาดันคล้ายกันอย่างกับแฝดพี่น้อง กาสลองกับสองปีบ และมุนินกับมุตาค่ะจนเพื่อนๆและแฟนเพลงที่เห็นต่างพากันร้องว้าว บอกว่าคล้ายกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมยังแซวกันด้วยค่ะว่า เจ้าตัวเองก็เริ่มมองว่าคล้ายกันจริงๆแล้วงานนี้ Squid Game ซีซั่นสอง ถ้าพระเอกเกาหลีอีจองแจไม่ว่าง หนุ่มชัยก็สามารถเสียบตำแหน่งไปแทนได้เลยนะคะเนี่ย แต่ระหว่างที่รอซีรีส์ก็ฟังเพลงของ Alzheimer รอกันไปก่อนละกันค่ะ เพราะวงเพิ่งปล่อยเพลงชื่อว่าเปิดไปได้ไม่นานเองค่ะ ภายใต้ค่ายชื่อว่า Jindy Entertainment ส่วนเพลงใหม่แววว่ากำลังเตรียมปล่อยเร็วๆนี้ ติดตามผลงานของสี่หนุ่ม Alzheimer ได้ที่ YouTube Facebook และ TikTok ค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ